รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บอกเล่าข่าวกฟก.พบนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีมอบโฉนดที่ดินคืนให้เกษตรกร ที่จังหวัดอุดรธานีและจังหวัดขอนแก่น ประชาชนชื่นมื่นมีสุข
แล้วเราก็ซื้อหนี้จากสหกรณ์มา
เรื่องนี้เป็นปัญหาของพี่น้องเกษตรกร
วันนี้ท่านประธานก็มอบเช็คให้สหกรณ์
พบกับคุณรัชดาพรแก้วสนิท
ก็คือเราซื้อหนี้มา
ประธานกรรมการบริหารกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร
สามถ้าจะเห็นก็คือวันนี้เนี่ย คนที่ชำระหนี้กับเราเสร็จแล้ว ท่านประธานก็มอบโฉนด แล้วก็มอบหนังสือรับรองว่าเขาชำระหนี้เรียบร้อยแล้ว
รับฟังเรื่องกองทุน
อันนี้คือวิธีที่คือรวมตัวกัน
กับคุณสมยศพิรามคำ
วิธีที่สองก็คือใครก็ตามที่
รองเลขาธิการรักษาการในตำแหน่งเลขาธิการกองทุนฟื้นฟู
พอจะรู้จักกลุ่มอื่น เราตัวคนเดียวสองคนสามคนอย่างเงี้ยอาจจะชักชวนสมัครพรรคพวกเข้าไปเป็นสมาชิกของกลุ่มที่เขามีอยู่
รับรู้เรื่องนี้
พอมีกฎหมายตัวนี้ออกมาก็จะแก้ปัญหาเรื่อง
กับคุณมนัสวงศ์จันทร์ผู้อำนวยการสำนักงานจัดการหนี้ของเกษตรกร
ความขัดแย้งกันในชุมชนได้นะครับ ก็จะฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับว่า
สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร
ยังไง วันนี้แม้นยังไม่เป็นหนี้เสียก็สามารถที่จะมาขึ้นทะเบียนไว้กับกองทุนฟื้นฟูได้ หากวันหนึ่งท่านวิกฤตเราก็จะได้ช่วยเหลือได้ทัน
ภารกิจการจัดการหนี้ให้กับกลุ่มสมาชิกเกษตรกรของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูในภารกิจด้านการจัดการหนี้ให้กับกลุ่มสมาชิกเกษตรกรของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ต่อไปนี้พบทุกเรื่องราวของรายการกฟก.ร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับช่วงเวลาดีๆแบบนี้นะครับกฟก.ร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคงมาแล้วครับเช้าๆแบบนี้นะครับติดตามได้ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ช่วงแรกนะครับจะติดตามเรื่องราวของการบอกเล่าข่าวกฟก.ครับเป็นเรื่องราวของที่พี่น้องเกษตรกรนะครับไปเจอปัญหาต่างๆมากมายปัญหาที่ว่านี้ก็คือปัญหาหนี้สินนะครับแล้วก็เรื่องของรายได้ และก็ที่สำคัญที่สุดครับเรื่องที่ดินทำกินวันนี้นะครับทางทีมข่าวลงพื้นที่ที่จังหวัดอุดรธานีและจังหวัดขอนแก่นครับไปติดตามภารกิจของท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์เพราะว่าวันนี้นะครับท่านไปมอบโฉนดที่ดินให้พี่น้องเกษตรกรและที่สำคัญที่สุดครับพี่น้องเกษตรกรมีความรู้สึกที่ดีๆมากๆเพราะวันนี้นะครับทางผู้มีส่วนเกี่ยวข้องไปเยียวยาถึงพื้นที่เลยทีเดียวเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกับสกู๊ปชิ้นนี้ได้เลยครับ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเเกษตรกร มาช่วยไทย
สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจัดกิจกรรมมอบเช็คชำระหนี้และโฉนดที่ดินพร้อมใบประกาศเกียรติคุณให้เกษตรกรที่ชำระหนี้ครบตามสัญญาให้แก่สมาชิกของกองทุน โดยมีนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร เป็นประธานในพิธี กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นใน2จังหวัดได้แก่จังหวัดอุดรธานีและจังหวัดขอนแก่น สำหรับกิจกรรมของจังหวัดอุดรธานีจัดขึ้นณศูนย์ประชุมมณฑาทิพย์ฮอลล์ โดยมีนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายบุญจฤทธิ์กัลยาณมิตรปลัดกระทรวงพาณิชย์ นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นายสมยศพิรานคำ รองเลขาธิการรักษาการในตำแหน่งเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร และนายชัยยศจิระเมธากร รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมงานด้วย ภายในงานมีการมอบเช็คชำระหนี้แทนเกษตรกรสมาชิกจำนวน2สหกรณ์ได้แก่ สหกรณ์การเกษตรเมืองอุดรธานีจำกัด และสหกรณ์เกษตรนิคมเชียงพินจำกัดเป็นจำนวนเงินกว่า 4,800,000 บาทรวมถึงได้มอบโฉนดที่ดินคืนเกษตรกรพร้อมใบประกาศเกียรติบัตรให้กับเกษตรกรที่ใช้ชำระหนี้คืนกองทุนครบถ้วนตามสัญญา และปิดบัญชีกับกองทุนแล้วจำนวน30ราย
ดินคืนสุดท้ายก่อนตายายายนั้นสั่งแผ่นดินนี้คือความหวังตอนยังมีลมหายใจ
ในส่วนของจังหวัดขอนแก่นจัดขึ้นณราชาวดีรีสอร์ทแอนด์โฮเทล มีนายวรทัศน์ธุรีจันทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกล่าวต้อนรับพร้อมด้วยนางรัชดาพรแก้วสนิทประธานกรรมการบริหารกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนายสมยศพิรานคำรองเลขาธิการรักษาการในตำแหน่งเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่นซึ่งได้มอบเช็คชำระหนี้และมอบโฉนดที่ดินคืนให้แก่เกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่นให้กับองค์กรเกษตรกรสมาชิกในจังหวัดขอนแก่นจำนวน 19 โครงการ เกษตรกรเข้าร่วมโครงการจำนวน 251 คนจำนวนเงินกว่า 12,200,000 บาทและมอบเช็คเงินชำระหนี้แทนเกษตรกรจำนวน 27 รายจำนวน 5 สหกรณ์ นับเป็นผลสำเร็จด้านภารกิจของกองทุนที่ต้องการให้เกษตรกรมีที่ทำกินพึ่งพาตนเองได้อย่างเป็นที่น่าพอใจตามความมุ่งมั่นของผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของกองทุนที่ได้ทุ่มเทกำลังเพื่อพี่น้องเกษตรกรมีความสุขอย่างแท้จริง แม่เห็นรอยยิ้มพี่น้องเกษตรกรและมีความสุขครับเรื่องราวดีๆแบบนี้เราก็จะนำเสนอมาให้ชมในรายการนะครับช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมครับเป็นการเจาะใจผู้บริหารของกองทุนท่านรัชดาพรแก้วสนิทท่านเป็นประธานกรรมการบริหารนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งท่านเป็นรองเลขาธิการวันนี้รักษาการเลขาธิการครับท่านสมยศพิรานคำนะครับจะมาเปิดใจอีกคนหนึ่งครับคุณมนัสวงจันทร์นะครับดูแลเรื่องกองทุนเรื่องหนี้โดยเฉพาะเลยนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับพักเบรกก่อนช่วงหน้าเจอกันแน่นอนครับ
วันนี้เนี่ยคนที่ชำระหนี้กับเราเสร็จแล้ว ท่านประธานก็มอบโฉนด แล้วก็มอบหนังสือรับรองว่าเขาชำระหนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็คืนโฉนดให้กับเขา
คณะกรรมการบริหารกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร กำชับการชะลอการจ่ายเบี้ยสนับสนุน แก่องค์กรเกษตรกรในช่วงการระบาดโรคลัมปีสกิน ในกลุ่มผู้เลี้ยงโคและกระบือ กฟก.จึงฝากความห่วงใยมาถึงพี่น้ององค์กรเกษตรกร หลังยุติการระบาดของโรคแล้ว จะดำเนินการเบิกจ่ายเป็นไปตามปกติค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
ด้วยความเป็นห่วงพี่น้องเกษตรกรเราก็เลยได้ทำหนังสือแจ้งไปที่สำนักงานสาขาว่าโครงการที่เกี่ยวกับการเลี้ยงโคกระบือทั้งหมดนะครับขอให้ชะลอการเบิกจ่ายก่อนนะครับโครงการที่ได้รับอนุมัตินะครับท่านสามารถดำเนินการในส่วนอื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็นการทำคอกอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเลี้ยงโคกระบือทั้งหมดนะครับท่านก็เตรียมการได้เลยนะครับไม่มีปัญหาเรื่องงบประมาณที่ได้อนุมัติไปแล้วท่านได้รับแน่นอนนะครับ
สำหรับองค์กรเกษตรกรที่มีข้อสงสัย สอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์ 02-158-0342 ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ค่ะ
เข้าสู่ช่วงของรายการกฟก.ร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคงครับช่วงนี้นะครับจะไปติดตามเรื่องภารกิจการจัดการหนี้ของเกษตรกรครับที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับเขาทำเพื่อพี่น้องเกษตรกรจริงๆนะครับวันนี้เปิดใจผู้บริหารระดับสูงนะครับท่านรัชดาพรแก้วสนิทครับท่านเป็นประธานกรรมการบริหารของกองทุนและอีกคนหนึ่งครับท่านเป็นรองเลขาธิการและรักษาการเลขาธิการของกองทุนท่านสมยศพิรันคำอีกท่านหนึ่งครับจะมาขยี้เรื่องการจัดการหนี้อย่างไรครับท่านมนัสวงจันทร์ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานจัดการหนี้ของเกษตรกรเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามชมได้เลยครับ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มาช่วยไถ่ถอนมีกฎหมายคุ้มครองเอาไว้ จัดการเรื่องนี้ทันท่วงทีก่อนเขายึดไป มาขึ้นทะเบียนเอาไว้เราซื้อหนี้ให้จนเป็นทรัพย์สิน
กิจกรรมวันนี้เรามีอยู่3อย่าง เรามีอยู่3อย่างนะคะ อันแรกนี่ก็คือ ของต้องบอกว่ากองทุนฟื้นฟูเนี่ยเรามีงานใหญ่ๆอยู่ก็คือว่างานฟื้นฟูอาชีพเกษตรกร นั่นคือสมาชิกเราเนี่ย สมาชิกเราต้องเป็นกลุ่มนะคะ กลุ่มต้องเป็นกลุ่มเกษตรกร สมาชิกเราเนี่ยสามารถที่จะทำโครงการขอฟื้นฟูอาชีพด้านการเกษตร อะไรก็ได้ที่เขาคิดได้เนี่ยอยากทำแล้วก็เสนอโครงการเข้ามา สองก็คือถ้าเป็นสมาชิกแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะถ้ามีหนี้ ก็สามารถที่จะมาขึ้นทะเบียนหนี้ได้ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามหนี้นั้นเนี่ย เป็นหนี้เร่งด่วน นั่นก็คือส่งหนี้ไม่ได้ จะถูกยึดที่หลักทรัพย์นะคะ หรือว่าจะถูกขายทอดตลาดเนี่ย เราก็จะซื้อหนี้มาไว้ที่กองทุน แล้วไม่มีดอกแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ แล้วก็มาส่งกับกองทุน พอหมดหนี้เมื่อไหร่ ก็เราก็จะคืนโฉนดให้คืนหลักทรัพย์นั้นให้เพราะวันนี้ก็มี3กิจกรรม นั่นก็คือ1เรามอบเช็คให้กับ กลุ่มที่ขอทำฟื้นฟูอาชีพ แล้วได้รับการอนุมัติแล้ว แล้วเราก็ให้มอบเป็นเช็คให้ 2กลุ่มที่เราซื้อหนี้ แล้วเราจ่ายหนี้แทนเนี่ยนะคะแล้วก็ต้องมาผ่อนกับเราเนี่ย เมื่อเราซื้อหนี้วันนี้เนี่ยเราซื้อหนี้ ที่เขาเป็นหนี้กับสหกรณ์แล้วเราก็ซื้อหนี้จากสหกรณ์มา วันนี้ท่านประธานก็มอบเช็คให้สหกรณ์ก็คือเราซื้อหนี้มา 3ถ้าจะเห็นก็คือวันนี้เนี่ย คนที่ชำระหนี้กับเราเสร็จแล้ว ท่านประธานก็มอบโฉนด แล้วก็มอบหนังสือรับรองว่า เขาชำระหนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็คืนโฉนดให้กับเขา มีอยู่3กิจกรรม มันก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างน้อยที่สุด เราได้ช่วยเกษตรกร เกษตรกรส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรรายย่อย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ช่วยอย่างนี้เนี่ยเขาลำบาก ถ้าพี่น้องเกษตรกรคำว่าเกษตรกรคือคนที่มีอาชีพการเกษตร หรืออาชีพอื่นก็ได้ แต่ว่ารายได้ด้านการเกษตรต้องเกินครึ่งหนึ่งของรายได้ของคนนั้นถือว่าเป็นเกษตรกร รวมกลุ่มกันไม่น้อยกว่า50คน แล้วก็รวมกลุ่มกันเนี่ยแล้วก็มาขอขึ้นทะเบียน เรามีสำนักงานอยู่ทุกจังหวัด เวลามาขอขึ้นทะเบียนเนี่ยก็มาเดี๋ยวเขาจะแนะนำเอง เอาเอกสารอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นทะเบียนเป็นสมาชิกกองทุน พอขึ้นทะเบียนปั๊บคุณมีสิทธิ์ที่จะทำโครงการขอฟื้นฟูอาชีพได้เลย แล้วก็มีสิทธิ์ที่ถ้าเป็นหนี้ในระบบ ก็มีสิทธิ์ที่จะมาขึ้นทะเบียนหนี้เอาไว้เลย เมื่อไหร่ก็ตามที่ส่งไม่ได้แล้วจะถูกยึดที่หรือว่าจะถูกฟ้องร้อง เราก็จะซื้อหนี้เขามา
โดยหลักแล้วเนี่ย คนที่เป็นสมาชิกเราเนี่ยเขาต้องติดตามข่าว ของกองทุนเราอยู่แล้วนะครับ มันจะมีสองอย่างคือหนึ่ง ทางแบงค์ เขาทำเรื่องทำเป็นคดีแล้วมีหมายมีหนังสือไปแจ้งที่สมาชิก อย่างถ้าเกิดเขาทวงหนี้เขาก็มีหนังสือไปทวงหนี้นะไม่ว่าจะสถาบันการเงินสหกรณ์ธกสธนาคารอะไรก็ได้เขาก็มีหนังสือไปทวงถาม อันนี้พอสมาชิกรู้ตัวเขาก็มาหาเรา นี่หมายถึงว่าเขาก็ไปที่สาขานะบอกว่ามาแล้วมีคนทวงหนี้ทำไงดีอะไรประมาณนี้นี่ทางที่หนึ่ง ทางที่สองก็คืออยู่ดีๆมีหมายศาลเข้ามาหาตูมเลยโอ้โหถูกฟ้องแล้ว ร้องห่มร้องไห้กันก็มาที่สาขาหรือมาที่สำนักงานใหญ่อันนี้คือทราบอย่างพื้นๆเลยสองเรื่องนะสองประเด็น แต่ว่าอย่างบางรายนี่โอ้โห แบบไม่ทันตั้งตัวเลยถูกยื่นโนติสมาก็หลายปีลืมไปแล้วถูกฟ้องมาก็หลายปีลืมแล้วสุดท้ายมาถูกยึดทรัพย์โอ้โหเหมือนกันตกอะไรเขาเรียกตกที่สูงจากที่ต่ำเนี่ย เกือบช็อกเลยอ่ะอันอย่างนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะอันนี้คือสิ่งที่เราทราบโดยพื้นฐานนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกคือนำเรียนก็คือพื้นฐานทั่วไปก็มี3วิธีดังกล่าวนั่นแหละ แต่ถ้าหากว่าสมาชิกรายไหนที่รู้แล้วที่ถูกทวงแล้วถูกฟ้องแล้วถูกยึดทรัพย์แล้วก็ยังเฉยอยู่นะ มีบางรายโน่นนะครับไปถึงขายทอดตลาดยาวยิ่งไปไกลเลยทีนี้ ทีนี้ถ้าพอไปถึงขายทอดตลาดปั๊บเมื่อไหร่นะกองทุนเราก็ช่วยเหลือได้ยากขึ้น มันมีน้อยมากที่จะช่วยได้นะ การที่ถูกขายทอดตลาดไปเราซื้อทรัพย์สินคืนมามันจะ มีกรณีที่เข้าตามเงื่อนไขแล้วเราซื้อไม่ทัน แล้วถูกขายไปอย่างนี้เนี่ยพอจะช่วยได้บ้างแต่ว่าจู่ๆมาขายปุ๊บเลย ถ้าไล่ไปตามไทม์ไลน์ขั้นตอนที่ผ่านมาอาจจะไม่เข้าหลักเข้าเกณฑ์อันนี้มันก็เสียประโยชน์
สำหรับพี่น้องสมาชิกกองทุนฟื้นฟูนะครับ ก็จะมีมุมมองกับกองทุนฟื้นฟูอยู่2มุม มุมหนึ่งนะครับถ้า เป็นกลุ่มที่เราได้เข้าไปแก้ปัญหาหรือตลอดจนได้รับการสนับสนุนเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่พี่น้องจะต้องบอกว่า ขอบคุณกองทุนชื่นชมกองทุนที่แก้ปัญหาให้เขารักษาที่ดินให้เขารวมทั้งให้เงินไปฟื้นฟูอาชีพนะครับอันนี้ก็เป็นมุมที่เป็นประโยชน์นะครับแต่นี่อีกมุมหนึ่งอยากจะให้เข้าใจก็คือว่าบางคนที่ยังไม่รับการช่วยเหลือก็จะมองว่าทำไมช้าจังทำไมเขายังไม่รับอะไรเลยประมาณนี้ครับก็อยากจะ ให้พี่น้องเกษตรกรได้ทำความเข้าใจอย่างนี้ครับว่าในรายที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือโดยเฉพาะเรื่องหนี้สินเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งหนี้ของคุณนั้นยังไม่ได้อยู่ในหลักเกณฑ์เงื่อนไขสองบางทีเป็นเจ้าหนี้ที่ยังไม่สามารถที่จะเจรจาเงื่อนไขการชำระหนี้แทนได้ ก็อยากจะให้ทางพี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจแล้วก็รวมทั้ง ได้ ได้มาประสานกับกองทุนฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อที่จะได้รับรู้ข้อเท็จจริงว่ามันติดปัญหาอะไรนะครับอาจจะได้เห็นช่องทางในการแก้ปัญหาเพิ่มมากขึ้นนะครับ จากข้อมูลนะครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินเนี่ยนะครับ วันนี้เรามีสมาชิกอยู่ประมาณ 400,000 กว่ารายนะครับ จัดการหนี้ไปแล้วประมาณ 30,000 กว่าราย นั่นก็เท่ากับว่าอยู่ประมาณแค่ 8% ของจำนวน ที่มาขึ้นทะเบียน แต่ในคำว่า 8% อย่าเพิ่งไปตกใจว่าเอ๊ะแก้ได้น้อยจัง จริงๆแล้วเนี่ยหนี้ที่มาขึ้นทะเบียนไว้กับเราเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปช่วยเหลือทุกราย เพราะทุกรายนี่เพราะเกิน 50% เนี่ยครับยังเป็นหนี้ปกติอยู่นะครับ ประมาณ 40% เป็นหนี้ NPL แต่เมื่อเป็นหนี้ NPL แล้วยังต้องมาแยกอีกนะครับว่าเป็นเจ้าหนี้รายไหนนะครับ แล้วก็อยู่ในหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่กองทุนจัดการได้ไหมอันนี้ก็จะแยกออกมาเป็นกลุ่มๆเพราะฉะนั้น การได้รับการแก้ปัญหาอยู่ระหว่าง 8% ของจำนวนที่มาขึ้นทะเบียนทั้งหมด แต่ว่าถ้าคิดแล้วจะอยู่ประมาณ 20% ของหนี้ NPL อันนี้ก็ถือว่าเราพยายามแก้ปัญหาให้ทันกับ ความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรให้ได้มากที่สุดนะครับ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มาช่วยไถ่ถอนมีกฎหมายคุ้มครองเอาไว้
เห็นผู้บริหารแต่ละท่านนะครับเข้ามาแสดงความเห็นแล้วก็โอ้โหแต่ละท่านเต็มอิ่มนะครับขยี้คำขยี้ความเลยทีเดียวนะครับเราจะพักเบรกก่อนนะครับช่วงหน้ายังต่อเนื่องด้วยเนื้อหาของเรื่องราวการจัดการหนี้ของพี่น้องเกษตรกรครับพักเบรกก่อนเดี๋ยวมาเจอกันครับ
จากการที่เป็นหนี้แล้วหลุดจากการเป็นหนี้ มันก็เหมือนถูกหวยอ่ะ
สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร พร้อมใส่ใจดูแลพี่น้องเกษตรกรไทยทุกราย จึงฝากถึงกลุ่มเกษตรกรก่อนดำเนินการขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกร ควรเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อย รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
การขึ้นทะเบียน กับกฟก.เนี่ยมันจะมี2ขึ้นทะเบียนขึ้นทะเบียนที่1เขาเรียกขึ้นทะเบียนองค์กรขึ้นทะเบียนที่2เขาเรียกขึ้นทะเบียนหนี้ทีนี้หลังจากขึ้นทะเบียนกลุ่มแล้วเนี่ยถ้าคนในกลุ่มนั้นมีหนี้เป็นหนี้ในระบบนะเราก็ให้เกษตรกรแต่ละคนก็ไปขึ้นทะเบียนหนี้ไว้คู่กันไป
ทั้งนี้สามารถขอคำแนะนำได้ที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดของท่าน เพื่อทำให้การขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกรของแต่ละกลุ่มเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์ 02-158-0342 ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ค่ะ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มาช่วยไถ่ถอนมีกฎหมายคุ้ ของเอาไว้ จัดการเรื่องนี้ทันท่วงทีก่อนเขายึดไป มาขึ้นทะเบียนเอาไว้เราถือนี่ให้จนเป็นทรัพย์สิน
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกฟก.ร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคงนะครับรายการนี้นะครับเจาะถึงปัญหาของพี่น้องเกษตรกรและหนี้สินต่างๆนะครับและปัญหาที่ดินทำกินและที่สำคัญที่สุดครับพี่น้องเกษตรกรควรชมและฟังนะครับเพราะว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องของสำนักงานกองทุนแห่งนี้นะครับมาพูดแสดงความเห็นมาทอล์กและว่าพี่น้องเกษตรกรถ้ามีปัญหาหนี้สินขนาดนี้นะครับจะทำอย่างไรนะครับเราไปฟังเนื้อหาต่อเลยนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับท่านผู้ใหญ่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องของสำนักงานกองทุนเต็มอิ่มในเนื้อหาเปิดใจเต็มที่นะครับเข้าสู่บรรยากาศการเรียนรู้และเสวนาได้เลยครับ
ครับก็2เวทีนะวัน เวทีที่จังหวัดอุดรกับเวทีที่จังหวัดขอนแก่นโฉนดเราคืน17ราย2จังหวัด เป็นใบประกาศเกียรติคุณ29รายรวมแล้วเป็น48รายนะครับ หลังจากที่เขาได้ไปก็ทุกคนก็เป็นธรรมดาแหละครับ ว่าจากการที่เป็นหนี้แล้วหลุดจากการเป็นหนี้ มันก็เหมือนถูกหวยอ่ะมันก็ดีใจ ได้โฉนดคืนไปก็อย่างน้อยก็เอาโฉนดไปบอกลูกบอกหลานบอกวันนี้พ่อเอามาแล้วนะย่าเอามาแล้วนะปู่เอามาแล้วนะที่ไปอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้กองทุนก็ช่วยมานะซึ่งวันนี้เองเนี่ย2 วันที่ผ่านมาท่าน ประธานกองทุนเราท่านจุรินทร์เนี่ยท่านก็พยายามสอบถามความรู้สึกของเกษตรกรซึ่งมันก็สะท้อนออกมาทางน้ำเสียงสะท้อนออกมาทางสายตาท่าทางว่าเขาดีใจนะดีใจ จนกระทั่งถึงมีตัวแทนเกษตรกรขึ้นมากล่าวขอบคุณ กองทุนเราบอกว่าอยากจะให้มีกองทุนอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปช่วยเหลือชาวบ้านซึ่งเป็นคนรุ่นสุดท้ายเป็นคน อาชีพกลุ่มสุดท้ายที่เข้าถึงแหล่งทุนยากที่สุดและได้รับการช่วยเหลือนะอันนี้เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจ แทนรัฐบาลนะที่ได้ให้เงินกับกองทุนมาทุกยุคทุกสมัยนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณ แทนพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไปยังรัฐบาลด้วยนะครับ มันมี2วิธีนะ แต่ก่อนจะ2วิธีเนี่ยผมอยากจะนำเรียนอย่างนี้ว่าช่วงระหว่างนี้เราพยายามจะโปรโมทพยายามจะบอกไปยังพี่น้องประชาชน ทั่วประเทศอ่ะ โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรในทางหนึ่งคือสื่อสิ่งพิมพ์ก็มี ยูทูบของกองทุนก็มี แล้วก็มีรายการทีวีเนชั่นช่อง 22 จะออกไปเช้าทุกวันเสาร์เวลา 6:30 ถึง 7 โมง เรามีทั้งหมด30 ตอนเราจะพยายามพูดถึงเรื่องราวกองทุนว่ามันเป็นอะไรยังไงถ้าใครอยากรู้ติดตามได้ทุกเสาร์นะครับ ทีนี้กลับมาถึงว่าการที่เข้าเป็นสมาชิกมันมี2ทางหนึ่งก็คือต้องรวมตัวกันเป็นกลุ่มก่อนนะใครที่ยังไม่เคยรู้จักกลุ่มไหนก็ชักชวนพวกพรรคพวกที่เป็นเกษตรกรรวมตัวกันตั้งแต่50คนขึ้นไปพอรวมตัวกันเสร็จก็จะมีข้อบังคับมีกิจกรรมกลุ่มนะครับ แล้วก็ไปขอขึ้นทะเบียนกับสำนักงานสาขาซึ่งมีทั่วประเทศ วิธีที่สองก็คือใครก็ตามที่พอจะรู้จักกลุ่มอื่น เราตัวคนเดียวสองคนสามคนอย่างเงี้ยอาจจะชักชวนสมัครพรรคพวกเข้าไปเป็นสมาชิกของกลุ่มที่เขามีอยู่ พอได้เป็นสมาชิกเสร็จปั๊บ นะครับ ถ้าเรามีหนี้เราก็เอาหนี้ไปขึ้นทะเบียนไว้ก่อน ถึงแม้ว่าเราจะเป็นหนี้ดีอยู่นะ ขึ้นเผื่อไว้สักวันข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา มีปัญหาไม่สามารถจะใช้หนี้ได้นี่คือเป็นประโยชน์ที่เราจะได้รับการช่วยเหลือจากกองทุนนะขึ้นทะเบียนองค์กรไปขึ้นทะเบียนนี้อันนี้คือการเข้าถึงกองทุนนะครับมีสองวิธีครับ
หนี้สินของเกษตรกรนะครับ ที่พบเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นหนี้ที่เป็นหนี้บุคคลค้ำประกัน อันที่หนึ่ง อันที่สอง หนี้ที่พบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนี้ ที่เกษตรกรไปกู้ยืมกับสถาบันการเงิน ในพื้นที่เช่นสหกรณ์อย่างนี้นะครับเป็นหลัก นะครับเมื่อเจอปัญหาหนี้เหล่านี้เนี่ย ที่ผ่านมาเราก็ยังแก้ไขไม่ได้เพราะว่ากฎหมายยังไม่ได้เขียนชัดเจนในเรื่องของการจัดการหนี้บุคคลค้ำประกัน แต่วันนี้กฎหมายกองทุนฟื้นฟูได้ผ่านความเห็นชอบประกาศใช้แล้วให้กองทุนมีอำนาจในการจัดการหนี้บุคคลค้ำประกันได้เพราะฉะนั้นปัญหาที่เราเจออยู่นะครับเราก็จะสามารถนำไปสู่การแก้ไขปัญหาหนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกร โดยเฉพาะที่เป็นหนี้บุคคลค้ำประกันได้อันนี้ก็จะเป็นข่าวดีให้กับพี่น้องเกษตรกรก็อยากฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับว่าถ้ายังไม่เป็นหนี้เสียก็สามารถที่จะมาขึ้นทะเบียนไว้กับกองทุนฟื้นฟูได้แต่การมาขึ้นทะเบียนกับกองทุนฟื้นฟูก็มีหลักง่ายๆหนึ่งคุณต้องเป็นสมาชิกกองทุนก่อนนั่นคือไปสมัครเป็นสมาชิกองค์กร นะครับเมื่อสักครู่ท่านรองสุรก็บอกไว้ว่าการเป็นสมาชิกองค์กรก็เป็นได้2รูปแบบหนึ่งตั้งกลุ่มใหม่50คนขึ้นไปหรือ2มีกลุ่มอยู่ในหมู่บ้านชุมชนใกล้เคียงเราก็ไปสมัครเป็นสมาชิกเพิ่มเติมได้ เมื่อเป็นสมาชิกองค์กรเสร็จก็เอาหนี้ที่มีอยู่นะครับก็คือหนี้ในระบบ หนี้ที่เกี่ยวเนื่องกับการเกษตรนะครับเอามาขึ้นทะเบียนไว้กับกองทุน โปรเซสของการขึ้นทะเบียนก็ไม่ยากครับ มีเอกสารแบบฟอร์มอยู่ที่สำนักงานสาขาเราก็ไปกรอกนะครับแล้วก็แนบเอกสารหลักฐานการเป็นหนี้นะครับแล้วก็ให้องค์กรเซ็นนำส่งมายังสำนักงานสาขาก็จะนำเข้าอนุกรรมการจังหวัดอนุมัติให้ขึ้นทะเบียน พออนุเห็นชอบเสร็จสาขาก็จะรวบรวมนำส่งมาที่สำนักจัดการหนี้สำนักจัดการหนี้ก็จะรวบรวมนำเสนอคณะกรรมการจัดการหนี้ เพื่อเห็นชอบให้ขึ้นทะเบียนเมื่อกรรมการจัดการหนี้เห็นชอบให้ขึ้นทะเบียนเสร็จขั้นตอนต่อไปก็คือเสนอบอร์ดใหญ่เพื่อท่านให้เห็นชอบในการนำไปสู่การชำระหนี้แทนได้อันนี้ก็คือเป็น process ขั้นตอนการ ขึ้นทะเบียนและนำไปสู่การจัดการหนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรครับ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มาช่วยไถ่ถอนมีกฎหมายคุ้มครองเอาไว้ จัดการเรื่อง ทันท่วงทีก่อนเขายึดไป มาขึ้นทะเบียนเอาไว้เราซื้อนี่ให้จนเป็นทรัพย์สิน
เห็นแล้วเข้าใจไหมครับนี่คือภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับที่ผู้บริหารมาอธิบายและมาขยี้ข้อความที่เป็นเนื้อหาเข้าถึงพี่น้องเกษตรกรโดยตรงนะครับนี่คือภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของกองทุนแห่งนี้เพราะว่ากองทุนแห่งนี้นะครับภารกิจตั้งแต่ไปซื้อหนี้นะครับเข้าไปจัดการหนี้แล้วก็เข้าไปฟื้นฟูหนี้ครับผมจนถึงเข้าไปจัดระบบระเบียบทั้งหมดจนหมดหนี้และได้โฉนดที่ดินกลับมานี่แหละครับคือภารกิจของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรที่ผู้บริหารของแต่ละท่านเข้าไปและที่สำคัญที่สุดครับถ้าพี่น้องเกษตรกรมีปัญหาอย่างไรนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าต้องติดตามรายการนี้เพราะว่าสัปดาห์หน้านะครับเป็นเรื่องราวที่ภารกิจที่เข้าไปเลยว่า1 2 3 4พี่น้องเกษตรกรต้องทำอย่างไรจะเข้าไปยังไงมีหนี้สินแล้วต้องแก้ปัญหาอย่างไรนะครับนี่คือเรื่องราวดีๆของรายการกฟก.ร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคงเวลาดีๆแบบนี้ 6:30 นจนถึง 7:00 นเช้าวันเสาร์และช่องสถานีดีๆแบบนี้ช่อง Nation TV วันนี้หมดเวลาแล้วครับกับทิศเป้ดร.พิวัฒน์จาตาวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
งานเราเนี่ยไม่ซ้ำซ้อนกับใคร เราเนี่ยทำโดยที่ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยคิดเองว่าจะทำอะไรแล้วก็ทำโครงการเข้ามาคุณก็ต้องทำแผนมาว่าคุณจะไปประกอบอาชีพอะไรเพื่อที่จะมาจ่ายให้กับเราเราไม่ได้กำหนดอะไรให้เลยนะคะ